ปูนพร้อมก่อ สุดหล่อพร้อมยังเฮ้ยเอาเราทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTA V โดยวันนี้เนี่ยเราจะทำภารกิจเอาชีวิตรอดจากตำรวจ 6 ดาวกันจาก EP ที่แล้วพี่เพิ่มเล่นเป็นไอรอนแมนนะครับไอรอนแมนนี่ก็ต้องบอกเลยว่าตำรวจเอาไม่ลงนะแต่ EP ที่เนี่ยเราจะมาเป็นซุปเปอร์แมนครับผมถ้าจะให้พูดกันตามตรงแล้วเนี่ยพี่ว่าซุปเปอร์แมนเนี่ยมันโกงกว่าไอรอนแมนอีกนะเพราะว่าบุรุษคนนี้เนี่ยเขามาจากต่างดาวครับผมนะกระสุนเนี่ยเปรียบได้เสมอกับเม็ดข้าวโพดอะครับ ยิงเข้าไปแตกดังแปะแปะแปะนึกว่าใครดีดหนังยางแต่มันก็แน่นอนในเมื่อเราเป็นบุรุษเหล็กที่ไม่มีใครเทียบเคียงได้เนี่ยมันก็ต้องทำการบินโชว์ครับผม น้องๆรู้หรือเปล่าว่าซุปเปอร์แมนเนี่ยเขาบินได้นะครับสังเกตที่ผ้าคลุมนะ ดูทรงน่าจะไปเช็ดโต๊ะได้อยู่จังวันนี้บินไปเลยเพื่อนยาฮู สู่ความเวิร์กวางอันไกลโพ้นเอาเฮ้ยไม่บินแล้วเอาบินดิเอา พอดีว่าเมื่อกี้ลืมเปิดพลังครับผมทุกคนกระโดดลงไปเละเป็นโจ๊กเลยแต่ตอนนี้พี่เปิดพลังละพี่กลายเป็นซุปเปอร์แมนตัวจริงครับผมนะถ้าน้องไม่เชื่อเนี่ยพี่จะทำการยกรถขึ้นมาครับผมนี่เป็นไงเฮ้ยความแข็งแกร่งนี่ถ้าได้แต่ใดมา แล้วก็จะบอกเลยว่ากล้ามซุปเปอร์แมนเนี่ยมันทำให้พี่ใจเกเรเล็กน้อยไหนดูซิว่าซุปเปอร์แมนทำอะไรได้บ้างนะครับจังวันนี้พี่จะเริ่มทำให้พี่เนี่ยโดนตำรวจไล่ล่านะนั่นก็คือการทำความชั่วนั่นเองโอ้ยโฮมรันครับผมปังโอ้โหพลังเหลือล้นว้าว แค่วิ่งชนน่ะอุ้ยแค่วิ่งชนรถก็ปลิวเป็นกระดาษเลยครับผมเฮือบุรุษเหล็กคนนี้เนี่ยพี่ว่าเอาลงยากหน่อยนะ จังวะนี่สวัสดีครับยกรถขึ้นมาครับผมนะน้องๆคนไหนอยากได้รถคันนี้บ้างเดี๋ยวพี่เสิร์ฟให้เลยเฮ้ย มองเท่งกันเป็นแถบ มองเท่งกันเป็นแถบครับผมนะจังวะนี่ทำการใช้พลังอุ้ยต่อยตูม อ้าวไอ้นี่มันมาหาเรื่องพี่ครับผมทุกคนดูโอ้โหเองบังอาจต่อยบุรุษเหล็กเหรอคือแบบ มันไม่รู้สึกอะไรเลยอะทุกคนนะดูดิ หมัดชกแล้วแบบว่าอะไรครับหมดเวลาสนุกแล้วซีจับคอเลยครับผมโอ้โหเป็นภาพที่โหดร้ายมากนะไปกินโค้กเลยนู่น <laughs> ปาปุ๊บหัวหม่งรถเลยว่ะทุกคน เอ้ยขอโทษทีตำรวจเหรอตำรวจมาเหรอจังมานี่ทำการชาร์จพลังครับผมวิ่งไปต่อยเลย ยิงเลเซอร์ได้ด้วยโคตรโกงโคตรโกงพี่บอกเลยอ่ะเฮ้ย โอ้โหทุกคนพี่ว่าซุปเปอร์แมนเนี่ยมันเกินไปนะครับจังวันนี้จับมายิงเลเซอร์โอ้ โหดจัด แต่มันก็แน่นอนนะครับตอนนี้พี่เพิ่มเนี่ยไม่ได้ใช้โปรอมตะนะถ้าพี่เพิ่มโดนยิงเยอะๆเนี่ยเลือดพี่ก็จะลดนะครับแล้วดูเหมือนว่าอาวุธของตำรวจเนี่ยมันจะอัปเกรดว่ะทุกคนดูดิมันใช้เป็นปืนยิงสีเขียวๆอ่ะทุกคนอุ้ยมันเป็นจุดอ่อนของซุปเปอร์แมนนี่หว่า มันใช้จุดอ่อนของพี่ทำลายพี่มานี่สิฉีดไปเลย โอ้โหไอ้พวกตำรวจพวกนี้มันมีเทคโนโลยีแบบนี้ได้ไงเดี๋ยวจ้างวันนี้พี่ว่าเราจะทำการบุกตำรวจเลยครับผมเอาละครับตอนนี้พลังใหม่ปลดล็อกครับผมนะนั่นคือพลังกินป่านั่นเองอะเฮ้ยหุย พอเป่าแล้วกลายเป็นอะไรวะเนี่ย เป่าแล้วกลายเป็นทำให้ศัตรูแข็งครับผมนี่เลยพลังพ่นกินปากสุดแรง ใครที่มันบังอาจหลบหนีข้าจะต้องโดนกินปากเอ้ยดูดิทำไมอาวุธทหารมันมีแบบปืนสีเขียวอะทุกคนซึ่งมันทำให้เลือดพี่เพิ่มเนี่ยลดอย่างเร็วนะครับ โอ้โหก็ต้องบอกเลยว่าเล่นยากแล้วผมนะ จังวันนี้ขอชกหน่อยทีนึงชกอีก2ทีอ่ะเอ้ยปิวครับผมนะ เป่าไปเลยกินปลาไม่ใช่เรื่องตลกนายน้องเอาตรงพี่ว่าเล่นยากพอสมควรครับผมทุกคนนะนั่นก็เพราะว่าไอ้พวกนี้มันมีอาวุธยังไงล่ะว้าวเอาละผมอู้ยหมุนติ้วหมุนติ้ว ซุปเปอร์แมนเรามีพลังพายุทอร์นาโดนะครับ หมุนทีไอ้รถคันนี้ปิวมานี่เลยเหรอนี่ พลังนี้ก็โกงนะครับ ใช่ไหมล่ะพี่กระโดดทุบปุ้มโอ้โห เฮ้ยแต่แอนิเมชันซูเปอร์แมนนี่สวยจริงว่ะทุกคนนะจังวันนี้เจอ10ล้อเจอ10ล้อหมุนหมุนติ้ว หมุนติ้วแล้ว ตามไปต่อยเลยครับผมนี่กระโดดทุบปุ้ง โอ้ยมันกล่าวแบบว่าไม่ให้เกิดเลยนะ จางวันนี้หยิบรถขึ้นมาในวัดหงทหารตามพี่ไม่ทันอ่ะทุกคนนะเพราะว่าซุปเปอร์แมนเนี่ยเอาตรงอ่ะถ้าพี่บินหนีมันจับพี่ไม่ทันแน่นอนครับผมนะเพื่อเป็นการพิสูจน์ครับผมพี่จะทำการเอาละครับชาร์จพลังบินดูดิ โอ้โห เมื่อกี้กางเกงในเข้าวินด้วยนะน่ะสู่ความเวิงหวางอ่านไก่โผนก็ต้องบอกเลยว่าเท่จัดครับผมนะขออนุญาตมาบุกสนามบินหน่อยดีอยากจะจับเครื่องบินมาโยนเล่นมาเฮ้ยมีเครื่องบินมาพอดีครับผมทุกคน ว่าไงน้องสาวลงมาเลยบินมาจับเลยละกันโอ้โหไปไง เครื่องบินพี่จับได้หมดอะพลังมันเยอะนะครับ ไม่ทราบว่าในนี้มีใครอยากขึ้นเครื่องบินนะเปล่าน่าจะเป็นลุงคนนี้นะจัดไปเลยครับผม เป็นไงแล้วเครื่องบินเที่ยวนี้ไปสวรรค์ไหนน้องผมอยากจับลำใหญ่กว่านี้ครับลำเมื่อกี้มันจุกกูเกินไป ใช่ไหมล่ะพี่ไอ้รถสนามบินมานี่ดิ รถสนามบินก็ ปาอัดเครื่องบินมาเลยครับผมเฮ้ยเจออีกลำหนึ่งเจออีกลำหนึ่งครับผมนะสวัสดีครับจะไปไหนเด้อครับโอ้โหพี่ขับช้าเครื่องบินอะไรวะขับโคตรช้าเลยเดี๋ยวผมไปส่งเองพี่ <laughs> ปาเป็นกระดวดจลาดตุ้ยปาเป็นกระดาษจรวดเลยว่ะทุกคนโอ้โหเกินเอาละครับเจอลำใหญ่ครับผมเจอลำใหญ่เจอลำใหญ่ลำใหญ่อุ๊บโอ้ ลำใหญ่มันก็ยกได้ทุกคนนะ ไอ้หนุ่มคนนี้มันไม่ธรรมดาแล้วอ่ะเฮ้ยปาใส่ใครดีใครจะเป็นผู้โชคดีครับผมตอนนี้พี่อุ้มเครื่องบินลำยักษ์นะครับอยู่ในมือพี่เองไป โอ้พระเจ้า มันช่างรุนแรงเหลือเกินเอาไหนลำนี้จะไปไหนครับพี่จะไปไหนครับอ๋อให้ผมไปส่งเปล่าถ้าผมไปส่งเนี่ยพี่จะถึงที่หมายภายใน1 วินาทีอ่ะเฮ้ยก็คือกลับบ้านเก่านั่นเองนะครับ โอ้ไปแล้วครับผมเครื่องบินล่วงดูดิ โอ้โหนี่มันหายนะกับโลกใบนี้ชัดๆครับผมเพียงแค่ซุปเปอร์แมนเขาบินหนีเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้นะเอาตรงแต่เพื่อความตึงครับผมนะพี่เพิ่มจะไม่บินหนีแล้วกันนะครับ พี่จะยืนหยัดต่อสู้จนกว่าชีพมาลายเอาตรงพี่ว่าซุปเปอร์แมนก็เดี้ยงได้นะถ้าโดนลุมจริงๆอ่ะมา จังวันนี้ก็รอตำรวจบุกครับผมใช้พลังทอร์นาโด เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ คือพลังมันก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะทุกคนนะต่อไปเอาเป็นพลังต่อยพื้นดิคืออะไรวะ พลังต่อยพื้นโว้วสวยงามครับผม พลังต่อยพื้น เอามาต่อยรถมันก็ระเบิดดีน้องจังวันนี้ครับผมมา ไอ้รถคันนี้ต่อยหลังคาไปเลยโอ้โหสุดจัดครับผมนะเอานี่ไง ทหารบุกมาแล้วครับผมขออนุญาตลองโดนยิงใกล้ๆดิน้องๆดู damage นะสังเกตที่หลอดเลือดสีแดงครับผมทุกคนเอาเอ้ยมันยิงกันเอง ดูนะครับดูนะครับไอ้หนุ่มคนนี้กำลังยิงพี่นะครับ damage สีเขียวอุ้ยโดนแล้วเห็นนะ เลือดมันก็จะลดนะครับโอ้พระเจ้าข้าคือบุรุษที่เจ้ามิอาจเอื้อมครับผมน้องๆดูอุ้ย เดินไปโดนยิงไปนะครับแต่มันแบบมันเหมือนมันจักจี้ไอ้ซุปเปอร์แมนอ่ะโอ้โหตึงเกินยังไงครับผมไม่ไหวละต่อยดิเอาตะคริวกินต่อย <laughs> ตะคริวกินเหรอเมื่อกี้โอ้โห จังวะนี่จับทุบพื้น จับทุบพื้น จับรถคันนี้ขึ้นมาผมมันชนตูดพี่เอาไปกิน เองอย่าห้าวมะนาวมันแพงเฮ้ยลืมดูเลือดครับผมทุกคนตอนนี้เลือดพี่เพิ่มเหลือประมาณ 20% เท่านั้นเองนะ โอ้โหเห็นปะ คือเอาตรงมันตายได้เลยนะเว้ยมาครับผม พี่ว่าพี่ต้องใช้เลเซอร์ละ เลเซอร์ในตาพี่มันต้องช่วยพี่แล้วอุ้ยยิงไป พลังเลเซอร์อู้ดูดิเลเซอร์ออกมาจากตานะครับซึ่งเราบอกเลยว่าร้อนแรงจอดนี่เลยยิงไปแล้วผมอู้ดู มันเดินฉี่อย่างนี้เลยนะทุกคน คือแบบพี่ว่าซูเปอร์แมนเนี่ยมันเป็นฮีโร่ที่โกงมากเลยนะครับน้องๆคิดว่าอย่างนั้นไหมถ้าน้องคนไหนชอบซูเปอร์แมนเนี่ยช่วยกันกดไลค์มานะครับพี่แกโหดจริงดูดิ เอาเลเซอร์อัดเข้าไปใกล้ๆครับผม เนี่ย เอาตรงนะแค่กดเลเซอร์เนี่ยพี่ว่าพี่ก็รอดแล้วอ่ะจริง ไปมีเรือหยุดก็ได้ แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้ครับผมมันเอาไอ้ตัวนี้มาแล้วไอ้นักรบชุดเกราะเหล็กเนี่ยเอาละครับตอนนี้เราน่าจะติดประมาณ5ดาวกับอีก2บ้างนะซึ่งก็บอกเลยว่าอุ้ยตอนนี้พี่จะตายมาทุกคน วิ่งซิกแซกหลบก่อน ก็ไม่อยากบินหรอกนะไอ้น้องเดี๋ยวเกมมันไม่ตึงดูดิ <laughs> แค่วิ่งชนมันก็ปลิวเป็นกระดาษแล้วอ่ะโอ้ยใครจะไปสู้มันได้วะทุกคนอ่ะคือ ต่อยไปครับไปน้องไม่หลบผมชนนะดูดิ โอ้โหรถนะเว้ยไม่ใช่ปุยนุ่น เพียงเท่านี้เราก็มีเวลาให้เลือดมันเพิ่มครับผมนะ คือซูเปอร์แมนเนี่ยเขามีพลังฟื้นฟูตัวเองอยู่แล้วไงแต่เหนือสิ่งอื่นใดพี่เพิ่มยังไม่ได้ใช้อีกหนึ่งพลังครับผมทุกคนนะซึ่งก็จะบอกเลยว่าเป็นพลังที่โกงมากนะครับนั่นก็คือพลังระเบิดตัวเองนั่นเองนะจังวันนี้ก็มาผมพลัง solar flare บึ้มอุ้ย โอ้โหพลังนี้ดูดิน้องๆระเบิดกลายเป็นจุนเลยครับผมนะ รู้สึกว่าตอนนี้จะมีเฮลิคอปเตอร์นะครับ มายิงพี่ โอ้โห คันนี้เหรอยิงพี่ฮะคันนี้เหรอระเบิดระเบิดตูม solar flare โอ้โหแต่พลังนี้ก็ต้องบอกเลยว่ากิน energy เยอะมากครับผม ตูม โอ้โหซูเปอร์แมนภาคไหนทำแบบนี้ได้วะทำไมพี่เพิ่มดูในหนังแล้วมันไม่มีฉากนี้วะทุกคน เฮ้ยมีเครื่องบินเจ็ตครับผมนะ EP นี้ในที่สุดเราก็เจอเครื่องบินเจ็ตนะครับอุ๊ยรถถังว่ะรถถังทุกคนรถถัง เอาดิยิงพี่ดิครับยิงพี่ดิครับเอารถถังรถถังแม่งหนีไปเฮ้ยเองเป็นรถถังภาษาอะไรเองจะมาหนีศัตรูได้ยังไง รถถังเหรออุ้ย ปลิวไปนู่นเลยครับผม โอ้ โหตอนนี้โดนยำหนักมากครับผมนะโดนยำเป็นกุ้งเลย ขออนุญาตตั้งหลักแป๊บมาผม โอ้ย EP นี้มันเอาฮอ Hunter มาเลยว่ะทุกคนนะ อะไรครับปล่อยไปเลยระเบิด โอ้โหโดนยิงแบบรัวๆ solar flare ต้องเข้าละตูม เฮ้ย จะกดใช้พลังไหนมันก็ดูโกงไปหมดเลยว่ะทุกคนนะใช่ไหม ลองน้องดูว่าผมตอนนี้พี่เพิ่มติด5บ้าง5ดาวอ่ะเฮ้ยนี่มันคือสุดยอดในเกมนะที่แบบจะติดได้ขนาดนี้ โอ้โหละฮออย่างเยอะครับผมนะน้องอุ้ยจะตายอีกแล้วเว้ย ไอ้ปืนเขียวๆนี่มันมาจากกองทัพทหารใช่ไหม รู้สึกว่าเราจะตายแล้วครับผมนะตอนนี้เอาละทุกคนตอนนี้พี่เพิ่มจะม่องเท่งอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับก็คือมันมีอาวุธเอ้า เฮ้ยพูดไม่ทันขาดคำเลย คือมันมีไอ้คนยิงปืนสีเขียวๆใส่เราอ่ะทุกคนนะมันเป็นแร่อะไรพี่เพิ่มก็จำไม่ได้นะครับก็คือแร่เนี่ยซุปเปอร์แมนมันแพ้ไว้ โดนนิดโดนหน่อยนี่ร้องไห้หาแม่แล้วนะในหนังอ่ะจะบอกให้กลางวันนี้ไปครับผม เราจะทำการบุกถล่มใหม่นะครับ แต่พี่ว่าถ้าพี่เพิ่มเล่นดีๆแบบว่าไม่ยอมโดนยิงอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยยังไงก็ไม่ตายครับผมนะ ซุปเปอร์แมนมันตึงเกินนะครับเรามาทำไม่ติดดาวกันใหม่อีกรอบหนึ่งดีกว่าเฮ้ยพี่จะเปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็นพายุทอร์นาโดขนาดใหญ่ครับผม ดูดิ ดูพลังลมดิน้องๆ <laughs> หมุนเร็วมากเลยอ่ะเฮ้ยหมุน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 โดนรถปูนอุ้ย ปลิวเป็นกระดาษเลยครับผมนะเปิดพัดลมไหมครับช่วงนี้อากาศร้อน บินไปนู่นเลย โอเคครับผมนะเฮ้ย เจอปั๊มว่ะเจอปั๊มเอาหน่อยแล้วกันอุ้ยระเบิดครับผม ระเบิดตูมเอาตรงพี่ว่า mod ซูเปอร์แมนเนี่ยเป็น mod ที่เล่นและสนุกมากครับผมนะเพราะว่าพลังทำลายล้างของมันเนี่ยมันแบบมันเวอร์เกินนะมันสุดยอดมนุษย์มนาอะไรนะครับจังวันนี้ทุบรถเอ้ยตูม เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็มองเสียแล้วหมัดเดียวเที่ยวโลกไปไหนครับป้าให้ผมไปส่งเปล่านี่เราจะทำการส่งป้าคนนี้ไปโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าเขาได้รับบาดเจ็บ ไปแล้วครับผมโอ้โหพลังมันเวอร์ว่ะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกด้านอาวุธสีเขียวดีกว่าทุกคนนะพี่ว่าเราโดนยิงนัดนึงเนี่ยเลือดเราลดไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ เดี๋ยวรอคุณตำรวจที่มีปืนนะครับเราจะไปดูว่ามันลดเยอะแค่ไหนนะไอ้พวกนี้ก็แค่นี่ไงนี่ไงเห็นนะเนี่ยอาวุธเนี่ยทุกคนดูยิงพี่ดีไอ้น้องพี่อยากรู้เลือดพี่ลดเยอะเปล่า เอ้า แล้วไปไหนแล้วครับผมอยู่ตรงนี้ยังไม่ยิงอีก ยังไม่ยิงอีกเหรอพี่ โอ้โหบอทมันวะทุกคนเหมือนปืนไอ้สีเขียวเนี่ยมันจะสุ่ม drop ว่ะใช่ไหมอยู่ๆมันก็นี่ไงนี่ไง <laughs> แม่งยิงรถตัวเองอะไรวะ เองไหวไม่ได้น้องเรามาดู2คนนี้ครับผมนะเขาจะยิงอุ้ยนี่ไงเห็นปะ โดนแล้วครับโดนแล้วครับลดประมาณ น่าจะประมาณ5ทุกคนนะ ถ้านับเป็นสกอร์ก็น่าจะลบ5ครับผมเห็นปะอุ้ยแต่สีเขียวนี่มันช่างน่ากลัวมากนะครับสำหรับซูเปอร์แมน ก็ตามธรรมเนียมครับผมนะพี่ว่าพี่จะไปบุกกองทัพทหารหน่อยว่ะรู้สึกว่าในเมืองเนี่ยมันเล่นค่อนข้างที่จะยากนะครับไปครับผมบินไปเลย จังวันนี้ไปครับผม sonic boom บูดูดิ โอ้โหมันเท่มากเลยอะ พลังนี้มันท่านได้แต่ไหนมาเฮ้ยตามธรรมเนียมมันต้องถล่มเครื่องบินบนฟ้าด้วยครับผมเดี๋ยวเราจะลองบินชนไปเลยนะครับ นัดเดียวเที่ยวโลกแน่นอนปุ้ง อุ้ยดูดิเครื่องบินแดนเลยเป็นไง โอ้โห เดี๋ยวผมช่วยพี่เดี๋ยวผมช่วย บินต่อไป เอา พี่โยนไปไหนแล้ววะสงสัยปลาแรงเกินครับผมทุกคนนะหาไม่เจอกันไปเลยทีเดียวนะครับจังวันนี้ไม่เป็นไรเจออีกลำหนึ่งครับผมสวัสดีครับพี่ให้ผมไปส่งไหม พี่อย่า บินช้าเกินไปไงติด speed ให้ละ อุ้ยกัปตันเอาอยู่ไหมไม่ได้สตาร์คอมแมนอู้ปิวเป็นเศษพลาสติกเลย ไม่เป็นไรครับผมเครื่องบินยังไม่จอดพี่จะไม่หยุดนะครับ ตูมเป็นไงทุกคนหลับฝันดีนะมาถึงแล้วกองทัพทหารว่าไงเฮ้ยกำลังมีทหารวิ่งฝึกกันอยู่เลยนะครับพี่ขอวิ่งด้วยดิ วิ่งชนทีเดียวข้างหน้าแหกเลยพวกคุณฝึกทหารเนี่ยพวกคุณต้องหัดยกน้ำหนักเข้าใจไหมนี่เดี๋ยวผมจะยกเครื่องบินลำนี้โชว์เลยแล้วกันกล้ามแขนผมจะได้ใหญ่ขึ้นนะครับ เจอเครื่องบินลบก็ปาอ่านไปน้องชาย รถถังมาอีกแล้ว คือตรงๆนะตั้งแต่พี่เล่นซูเปอร์ฮีโร่มาเนี่ยรถถังก็ดูจุกปูไปเลยครับผมเฮ้ย แต่รู้สึกว่ารถถังคันนี้ยิงเป็นแก๊สสีเขียวอ่ะทุกคนเอ้า อย่างนี้ก็ไม่ได้ดิ ปาไปเลยครับผมแต่รถถังนี่ค่อนข้างที่จะอึดนะครับถ้าเราปารอบเดียวเนี่ยมันไม่ระเบิดนะทุกคน ไม่ระเบิดหรอ ยิงเลเซอร์เข้าไปครับผม ยิงเลเซอร์อัดเข้าไป เฮ้ย รถถังทำดีอยู่นะรอบนี้นะรู้สึกว่ามันจะกันไฟด้วยนะครับ จังวันนี้ก็ขอพลังช้าแล้วก็ตูม โอ้ยเฮ้ยไม่ระเบิดว่ะทุกคน งานนี้ไม่วานมูแล้วสินะครับมันน่าจะยากแล้วผมนะ ถ้าซูเปอร์แมนจัดการรถถังไม่ได้เนี่ยเราตายแน่นอนเอ้ยต้องใช้พลังอันนี้แน่เลยอะพลัง solar flare นะครับดูดิ เราจะทำการชาร์จ โอ้ ไม่เหลือ ก็จะบอกเลยว่าพลัง solar flare เนี่ยพลังเดียวก็ปราบได้ทุกอย่างครับทุกคนนะน้องๆคนไหนอยู่ใกล้เนี่ยกลายเป็นปิ้งไก่แน่นอนนะครับก็เป็นว่าประมาณนี้แล้วกันครับผมทุกคนนะสำหรับซูเปอร์แมนติด6ดาวนะครับพี่เพิ่มก็ทำให้เห็นแล้วว่ามันโหดขนาดไหนระดับซูเปอร์แมนเนี่ยต่อให้มาทั้งโลกเนี่ยพี่ว่าก็เอาไม่ลงนะเพราะว่าไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยมันไม่ใช่มนุษย์ครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มานี้ก่อนละกันนะครับถ้าน้องอยากเห็นพี่เพิ่มไปเล่นฮีโร่อะไรใน EP ต่อไปเนี่ยก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลย ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไปด้วยใช่พี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ